บ้านหลังแรกที่ทุกคนฝันมันเป็นยังไงกันส่วนตัวเกรว่าบ้านหลังนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วเรื่องแรกเลยเนี่ยคือราคาช่วงนี้เขาจึ้งมาก
ส่วน เรื่อง
เพราะ Prinsiri เขากำลังจัดแคมเปญลดเด็ดเผ็ดแรงส่งท้ายปีราคา
กับ
สองจุดสามเก้า พิเศษเหลือ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะทุกคน
รา
แล้วมีไม่กี่ยูนิตเท่านั้นตั้งแต่วันนี้ถึง
ตั้ง
สามสิบ พฤศจิกายนนี้ที่โครงการ City Sense วงแหวนลำลูกกาคลอง ห้า มาดู
ห้า
detail ทาวน์โฮมหลังนี้กันเนี่ยคือ type summer type เนี้ยเหมาะกับคนยุคใหม่ที่กำลังเริ่มสร้างครอบครัวสุดๆขนาดกำลังดีแล้วก็มีที่จอดรถสองคัน
ขนาด
ตรงเนี้ยเขาลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านให้ด้วยนะ แข็งแรงแบบไม่ต้องกลัวบ้านทรุดส่วนด้านในบ้านเนี่ยก็ให้ความรู้สึกกว้างโปร่งโล่งสบายตั้งแต่เดินเข้ามานะ
ส่วน
เพราะว่าที่เนี่ยเขาออกแบบ ceiling มาสูงมากจุดที่เป็น
อีก
checklist บ้านในฝันเกสเลยคือที่เนี่ยเป็นส่วนตัวมากๆ ทั้งโครงการอ่ะเขามีเพียง หกสิบหก ยูนิตถึงอยู่ทาวน์โฮมแต่ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีปัญหาเรื่องที่จอดรถเลยไฮไลท์ของหลังเนี้ยคือมุมนี้เลย
คือ ส่วน
ไอ ที Corner ใต้บันได ซึ่งเกสว่าเก๋มาก เอาไว้นั่ง work from home จิบกาแฟดูวิวด้านนอกสงบสุดๆ มุมนี้แบบ สิบ เต็มค่ะส่วนห้องนอนเนี่ยที่นี่เขาก็ให้มา
ส่วน
สาม ห้องเลยนะ มี master bedroom ขนาดใหญ่เลย ก็คือวางเตียงแล้วยังเดินผ่านได้สบายอะส่วนห้องอีก
ส่วน
สอง ห้องเนี่ยก็เตรียมไว้สำหรับ baby ตัวน้อยในอนาคตได้อีกด้วยเกสว่าทาวน์โฮมที่เนี่ยเหมาะกับคนยุคใหม่แบบเกสมากตัวบ้านแข็งแรงไม่มีปัญหาจุกจิก
เก คือ
และดีไซน์สวยดูโมเดิร์นวัสดุต่างๆก็พรีเมียม แถมทำเลเนี่ยก็เดินทางสะดวก ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนวงแหวนลำลูกกาใกล้สถานีรถไฟฟ้า
และ
ห้างสรรพสินค้า โรงเรียนและโรงพยาบาลชั้นนำก็มีครบ บอกเลยว่าเป็นทำเลที่ได้สังคมคุณภาพเวอร์ๆแถมราคาโปรเนี่ยยังดี
ใครสน
มากๆสนใจเนี่ยรีบติดต่อลงทะเบียนเพื่อเข้าชมโครงการได้เลยนะ เพราะว่าราคาเนี่ยเขามีจำกัดแค่ไม่กี่หลังเท่านั้น และถึงแค่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นด้วย รีบด่วนๆเลย